สะอาดช่วยกันเก็บค่ะ เก็บเศษถุงเศษกล่องนมมาหลังทิ้งให้เป็นที่นะมันถึงไม่สกปรกเข้าใจไหมคะ เราต้อง นี่แถวนี้ด้วยนี่เปลือกอะไรเอ่ยใครทำอะไรนี่ มาดูสิเปลือกอะไรคะนี่เก็บใส่ถังขยะเลยลูกเปลือกอะไรเอ่ย ฮะเปลือกขนมหรืออะไร เออเจ็บเจ็บ เจ็บเลยค่ะเจ็บเลย
คุณยายดูนี่หน่อยแล้ว
จ้าเอาใส่ถังขยะนะคะ ไปเดินไปอีกโน่นโน่นโน่นไปหาเพื่อน นี่ไงลูกนี่ไง นี่ไง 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 เออเด็กดี เด็กดี เด็กดี ช่วยกัน ช่วยกัน นี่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 โอ้ยเยอะแยะพี่บอสพี่บอสนั่นถุงขนมนั่นพี่บอส อ้าคุณน่ะคือหลายแถะคุณตรงนั้นก็มี ไปเก็บช่วยกันจ้ะ
คุณยายดูอะไรนี้
เอาใส่แล้วไปเก็บช่วยกัน
นี่คุณยายดูเห็นอันนี้
จ้ะเก็บช่วยกัน ไปเก็บช่วยกันจ้ะ นี่ไงลูก เจ็บนิ้วขานั่นน่ะเก็บ